ยูกิเพ็ญผกานะคะ หรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายูกิเธอก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ ถึงผลงานของเธอ จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยคิวงานของเธอก็คือแบบว่าแน่นจริงๆนะคะ มีงานเพิ่มเข้ามาเนี่ยตลอดเลย แล้วตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคิวงานเนี่ยนะคะ ก็ยาวเหยียดเนี่ยไปถึงเดือนหน้าเลยสำหรับเดือนมีนาคมก็เรียกได้ว่าคิวงานเนี่ยมีแทบจะทุกวันเลยนั่นเองนะคะ เราก็ได้เห็นกัน จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าแฟนๆก็ต่างสนับสนุนนะคะแล้วก็รอติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ รวมทั้งยูกิเองก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะ ถึงเรื่องราวต่างๆของเธอนะคะ ผ่านทางหน้า Facebook แฟนๆก็ได้มีการติดตามกัน แล้วอย่างล่าสุดก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ คิวงานตารางงานเพิ่มเติมในเดือนมีนาคมด้วย ยังไงนะคะ ก็สามารถไปรอติดตามกันได้ว่าเธอเนี่ยไปทำการแสดงที่ไหนบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละงานก็เรียกได้ว่าน่าจะปังมากๆเลย แล้วอย่างล่าสุดนะคะ วันนี้เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเธอเนี่ยอยู่ในช่วงของการซ้อมใหญ่แบบเต็มวงนะคะสำหรับยูกิแบนด์นั่นเองนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตออกมาก็ได้มีการซ้อมกับทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะ ที่เรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือจัดใหญ่จัดเต็มทั้งสคริปต์เพลงอะไรต่างๆนะคะ บวกกับโชว์อะไรต่างๆด้วยนะคะ ยังไงก็มารอติดตามกันได้นะคะ แล้วทีมแดนเซอร์ก็เรียกได้ว่าปังมากๆ แต่ละคนเนี่ยก็คือสวยโดดเด่นแล้วก็เต้นดีมากๆ อันนี้หลายๆ คนก็ต่างมีการชมกันนะคะ แล้วก็พออยู่บนเวทีก็ทำให้ภาพรวมอะไรต่างๆเนี่ยออกมาได้ดีจริงๆ ยังไงนะคะ เราก็มารอติดตามกันนะคะ ว่าหลายๆ งานหลังจากซ้อมใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงก็น่าจะปังมากๆเลยนะคะ เราก็มารอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนกันได้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่ได้มีการอัปเดตออกมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงแล้วก็เอามาแบบว่าบอกต่อนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอนสำหรับผลงานนะคะของยูกินั่นเอง แล้วอย่างล่าสุดนะคะ เหมือนว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยก็จะได้มีการอัปเดตออกมาเกี่ยวกับยูกินะคะ โดยครั้งนี้เธอเหมือนว่าจะมีการไปอัดเสียงเพลงใหม่นั่นเองนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะยูกิก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ ว่าเธอเนี่ยจะมีการไปอัดเสียงนะคะ เป็นเพลงใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นเพลงอะไร ยังไงนะคะ ก็ต้องมารอการเซอร์ไพรส์อีกทีนึง แต่ว่าก็ได้มีการอัปเดตบรรยากาศที่เธอเนี่ยอยู่ในห้องอัดนะคะ ไปอัดเพลงนั่นเองนะคะ เหมือนว่าตอนนี้ยูกิก็ได้มีการย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เพื่อทำงานอะไรต่างๆ เธอเนี่ยก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ เป็นคอนโดนั่นเองนะคะ ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอได้ โดยในครั้งนี้นะคะ ทางอาจารย์ประจักษ์ชัยเองก็ได้มีการโพสต์นะคะว่ายูกิมาใส่เสียงเพลงอะไรเนาะขบวนการสร้าง ขบวนการต่อยอดความดังได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นระบบและมืออาชีพ เพื่อเป็นคนดังระดับประเทศ ดังแล้วก็ดังยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังแล้วก็รักษาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความที่ทางอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ก็ได้มีการโพสต์นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับบรรยากาศของการไปอัดเสียงของยูกิในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ มารอรับชมกันนะคะ ว่าเพลงนี้เนี่ยจะออกมาตอนไหนแล้วก็จะเพราะแค่ไหนนะคะ ก็แน่นอนเลยนะคะ ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นเพลงแรกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับยูกิหลังจากที่ได้มีการมาเซ็นสัญญานะคะ กับทางค่ายไหทองคำนั่นเองนะคะ ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอได้ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เราเนี่ยได้มีการมาอัปเดตนะคะแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกัน นอกจากนั้นนะคะก็อย่าลืมรับชมนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ว่ามีการไปออกงานมีการไปทำการแสดงที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็ถือได้ว่าตอนนี้ก็คิวงานต่างๆนะคะ ของยูกิเพ็ญผกาก็มารอติดตามกันว่าเธอเนี่ยไปทำการแสดงที่ไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงนะคะเรียกได้ว่าแต่ละงานแฟนๆเนี่ยก็คือ support เต็มที่เลยและเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ